มื้อนี้ปุ๋ยสิมาเฮ็ดตามคำสัญญาที่ปุ๋ยเคยได้เว้าไว้กับเจ้าของนะคะทุกคน ตื่นเช้ามายามมื้อเช้าของวันที่ ยี่สิบหก ค่ะ ปุ๋ยได้เปิดบัญชีเบิ่งนะคะก็พบว่าเงินเข้าบัญชีครบแล้วเรียบร้อยค่ะ เงินที่เข้าบัญชีในรอบนี้ก็คือเป็นเงินที่ปุ๋ยเฮ็ดคลิปนะคะ
ค่ะ
ทุกคน ปุ๋ยถ่ายคลิปลง Facebook เนาะค่ะ ปุ๋ยขอขอบพระคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่ให้การรับชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจปุ๋ยมาโดยตลอดเลยค่ะ มีบางคนที่ซอยปุ๋ยแชร์นำนะคะน่าฮักมากๆเลยค่ะ ถึงแม้ว่าบางเทื่อมันจะบ่ขึ้นเตือนนะคะ ว่าผู้ใดเป็นคนแชร์โพสต์ปุ๋ยแต่ปุ๋ยก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มีพี่ๆบางคนคอมเมนต์ให้กำลังใจปุ๋ยทุกคลิปเลยนะคะ ปุ๋ยขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ มันเฮ็ดให้ปุ๋ยมีกำลังใจในการที่ปุ๋ยจะถ่ายคลิปต่อไปค่ะ รายได้หม้องนี้ได้บ่หลายนะคะ ทุกคนแต่ก็พอได้กินได้ใช้เนาะจ้าพี่น้อง พอได้เงินมานะคะ สิ่งแรกที่ปุ๋ยได้เลยก็คือของใช้ในบ้านค่ะ ทุกคนผงชูรสน้ำปลาผงซักฟอกนะคะ เพราะว่าของใช้ในบ้านเราต้องใช้ทุกมื้อเนาะค่ะทุกคนอันใดขาดปุ๋ยก็ฟ้าวไปซื้อมาไว้เลยนะคะซื้อของใช้เสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้าปุ๋ยก็มาได้หน้ากากหมูค่ะ ได้หูหมูมาหูหนึ่งนะคะมื้อนี้ก็ตั้งใจว่าจะนึ่งหูหมูให้พ่อกินค่ะ เป็นเมนูที่พ่อมักอีกหนึ่งเมนูเลยนะคะ แล้วปุ๋ยก็บ่ได้เฮ็ดให้กินโดนแฮงละค่ะ เนื่องจากว่าบ่มีเงินพอที่จะซื้อเนาะจ้าก็เลยกินปลาไปหลายคาบเลยค่ะทุกคน นอกจากนั้นปุ๋ยก็ยังตัดแบ่งออกมาทอดให้ลูกชายนำเนาะจ้า บางคนอาจจะคิดว่าประสาหมูซื่อๆก็บ่มีเงินซื้อทุกคน เวลาที่เราบ่มีเราก็ต้องประหยัดนะคะ หมูราคาแพงค่ะเราก็งดไปก่อนเนาะจ้ากินอย่างอื่นกินปลากินไก่เนาะค่ะทุกคน ปกติอยู่บ้านด้นๆก็จะซื้อหมูมาไว้ถ้าเฮ็ดกินค่ะทุกคน เนื่องจากว่าหมูมีมันหลายนะคะ แล้วบ้านปุ๋ยก็คือมักกินหูหมูเนาะจ้าแล้วก็หมูสามชั้นนะคะ เนื้อหมูธรรมดาก็บ่ค่อยกินเนาะจ้าทุกคน ไขมันก็หลายนะคะ มันก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะจ้าด้นๆกินเทื่อหนึ่งก็ดีคือกันค่ะ ปกติทุกเทื่อปุ๋ยใช้วิธีการต้มเอาเนาะจ้าหูหมูนะคะ มันก็เสร็จไวดีค่ะ แต่ว่ามื้อนี้สิลองใช้วิธีการนึ่งเบิ่งนะคะ แล้วก็หมักเครื่องใส่นำเนาะจ้าใส่กระเทียมใส่รสดีนะคะ เพิ่มความหอมเพิ่มความนัวเนาะจ้าทอดหน้ากากหมูของเราเสร็จไปแล้วเรียบร้อยเนาะจ้าอันนี้ก็สิหั่นให้ลูกชายกินก่อนนะคะ ทุกคนเพราะว่าใกล้สิค่ำแฮงแล้วเนาะจ้าทอดหมูเสร็จแล้วเรียบร้อยก็เตรียมตัวนึ่งหูหมูเลยจ้าทุกคนใส่ตะไคร้รองก้นนำนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมให้หูหมูของเราเนาะจ้าหลังจากนั้นเราก็ใส่หมูที่เราหมักไว้นะคะ ลงไปเลยจ้าปิดฝาซึ้งให้แน่นหนานะคะ ซึ่งก็โบราณโบราณจ้ะพี่น้องใส่มาโดนแฮงแล้วนะคะ ดากกระสอดพร้อมเด้อจ้าเอาบักนุ่นยัดไว้นะคะ ทุกคน ในระหว่างที่รอหูหมูสุกเนาะจ้าเราก็สิมาเฮ็ดน้ำจิ้มนำนะคะน้องสาวข้างบ้านเนาะจ้าแนะนำมาว่าให้ใส่ข่าลงไปนำนะคะ จะเพิ่มความหอมเนาะจ้าปุ๋ยก็เลยได้ใส่ข่าลงไปนำนะคะ หัวหน่อยๆนึงนะคะ ทุกคนข่าอ่อนเนาะจ้าเสร็จแล้วนะคะเราก็ตำพริกกระเทียมกับข่าเนาะจ้าใส่น้ำตาลทรายลงไปนำแหน่จักหน่อยนะคะ จะได้ตำง่ายเนาะจ้าหลังจากตำได้ประมาณนี้นะคะ บีบบักนาวลงไปเลยค่ะปุ๋ยใส่บักนาวลงไปประมาณสองหน่วยเนาะจ้าทุกคน หลังจากนั้นก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ ทุกคนน้ำเปล่าต้มสุกเนาะจ้าเสร็จแล้วเรียบร้อยมาเบิ่งข้าวจ้าทุกคน ใส่ให้หลานหุงข้าวจ้าพี่น้องข้าวบ่สุกนะคะก็เลยได้เอาข้าวไปนึ่งใหม่เนาะจ้าพี่น้องเพื่อว่าน้องสิสุกกว่าเก่านะคะ หน้าตาของกับข้าวของเฮามื้อนี้ก็สิเป็นประมาณนี้จ้าโทรหาพ่อบอกให้มากินข้าวอยู่บ้านเนาะจ้าพ่อบอกว่าพ่อกินข้าวแล้วนะคะพ่อบ่อยากป๋านามาเนาะจ้าทุกคนของก็หลายนะคะย้านของเสียเนาะจ้าปุ๋ยกับลูกชายก็เลยกินก่อนเลยนะคะ ลูกนี่กินรอบที่สองแล้วเด้อจ้าอาหารแลงนะคะถ้าแม่มาแต่นาแม่ก็บ่มาง่ายเนาะจ้าพี่น้องมื้อนี้เพิ่นมีธุระกันนะคะ ทางนาเนาะจ้าก็เลยบ่ได้มาง่ายนะคะ ที่อยากให้พ่อมากินข้าวอยู่บ้านก็เพราะว่าอยากจะให้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะจ้าทุกคน อีกอย่างหนึ่งก็คือปุ๋ยอยากจะแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งให้พ่อกับแม่นะคะ ก็ได้บ่หลายนะคะ ทุกคนแต่ก็อยากให้แม่เอาไว้ท่าใช้ซื้อกับข้าวเนาะจ้าทุกคนลัดรถตลาดยามเช้าๆนะคะ ส่วนหลานชายค่ะ คนนี้มาซอยตัดหญ้าให้นะคะ ปุ๋ยก็ได้เว้าไว้แล้วนะคะ ว่าถ้าปุ๋ยได้เงินมาปุ๋ยจะให้ส่วนแบ่งเพิ่นเนาะจ้าทุกคนให้เล็กๆน้อยๆเนาะจ้าพอให้หลานได้มีกำลังใจนะคะ ทุกคนการที่ซอยงานพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ ซอยงานพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะจ้าก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะปุ๋ยก็สนับสนุนเนาะจ้าส่วนนั้นนี่ก็สิให้คุณยายเก็บไว้นะคะ แม่ก็บอกว่าแม่จะบ่ใช้เนาะจ้าเก็บไว้ถ้าใช้หนี้ว่าซั่นนะคะหนี้หลายแฮงว่าซั่นเนาะจ้าทุกคนนี่แหละค่ะทุกคนมันก็เลยเป็นแรงผลักดันให้ปุ๋ยต้องแบบถ่ายคลิปลงทุกมื้อทุกมื้อให้ได้เลยนะคะ เพราะว่าหนี้สินหลายอีหลีค่ะทุกคนขอบพระคุณทุกคนเลยนะคะ ที่แบบเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามรับชมปุ๋ยตลอดเสมอมาเลยนะคะ เม้นให้กำลังใจปุ๋ยได้นะคะ ทุกคนเม้นมาพูดคุยกันถามไถ่กันได้นะคะ ปุ๋ยอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะบางเทื่ออาจจะบ่ได้ตอบเนาะจ้าพี่น้องก็ต้องขออภัยหลายๆนะคะ นี่แหละค่ะทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งคำสัญญาที่ปุ๋ยได้ให้ไว้กับเจ้าของนะคะ ว่าถ้าปุ๋ยได้เงินจาก Facebook รอบนี้ค่ะ ปุ๋ยจะให้เงินพ่อกับแม่ส่วนหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๋ยนะคะ ได้มีการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้าเพราะปุ๋ยมีความเชื่ออย่างหนึ่งค่ะ ทุกคนว่าถ้าเฮาให้เงินกับพ่อกับแม่นะคะ ถึงแม้ว่ามันสิเป็นจำนวนน้อยก็ตามเนาะจ้าทุกคนเฮาก็ให้ตามกำลังของเฮาค่ะ ปุ๋ยเชื่อว่าเฮาสิได้กลับคืนมาหลายกว่าหั้นอีกสิบเท่าพันเท่าเลยค่ะเงินน้อยๆแค่นี้นะคะ มันเทียบบ่ได้เลยค่ะกับที่พ่อแม่เคยให้เฮามานะคะให้มาหลายแรงค่ะทุกคน
ก็สิเมื่อยจ้ะ